สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการพาทุกคนนะครับมาทำการแข่งขัน Minecraft One Piece 5 รอบนะครับพวกคุณพร้อมกันหรือยังครับ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะโอเค
เอาแล้วทำไมคนนี้เขามาอัดได้เขาคิดตังค์เท่าไหร่เนี่ย
คนนี้เหรอผมส่งหมูเด้งให้เขาไปหลายรอบมาเขาไม่เคย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ส่งไปเยอะ
เด้งเองคือ
อ่ะผมส่งรวมๆกัน200 กว่าบาทอะ
โอ้โห
โอ้
ดูดิดูดิอัดคลิปกับพวกกับพ้องแล้ว
เป็นไง เป็นไง
โอ
เก็บตังค์ด้วยดูดิ
้ย ต้องเก็บตังค์อะไรแบบนี้
ดูดิ ยีเชื้อโรค
โอเคครับก็วันนี้นะครับเราจะทำการสุ่มตัวละเอ้ย <laughs> เราทำการสุ่มตัวละครนะครับที่จากวันพีซนะครับจะได้รับความสามารถของตัวละครนั้น
โอ้โห
และก็ทุกอย่างของตัวละครนั้นมาสู้กันนะครับด้วยการสุ่มวันนี้เอาล่ะพี่เว็บลองสุ่มคนแรกเลย
คือเราจะได้รับความสามารถในตัวละครของ One Piece
ใช่แล้ว
ตัวไหนที่เราจะได้มา
อ่ะพี่กดดิ
โรเจอร์
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ใช่
อ่าอีกอะ
สุดยอดเลยว่ะโอ้ยของจริงว่ะ
แชงคูด
เอ้ย
ไอ โอเคกูได้มาแล้วแชมพูด
เอ้ ย
เฮ้ย
กูได้เหรอวะ
เฮ้ยโอ้โหอย่างเท่อะ
ไอ้คนแรกก็ดวงดีแล้ว
อ่ะเอานี่
เฮ้ย
ไอ้ยากู
โอ้โห
ให้กดทุกคนกดเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวผมพาไปลอง skill กันพี่เฟรมกดดิ
อันไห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 น
มาตาพี่ละตาพี่ละเอ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรวะนะ
อะไรอะ
เฮ้ยโรเจอร์เหรอ
โรเจอร์
โอ้โห
เฮ้ยโรเจอร์เว้ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วผมอ่ะไหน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 
โอ้โหโรเจอร์
ทำกดที่ทำกดอะไรอะ
อะไรอ่ะคิดทะลุ
คิด
ผมว่ามึงจิตมึงดีว่ะ
อะไรวะผมว่า เฮ้ย
วายไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หมวกฟางว่ะโอ้ยลูฟี่ว่ะ
หมวกฟางหมวกฟาง นี่ผม TP มาก่อนนะโอเควิธีการใช้ skill นะครับก็คือว่าอีพี่เป็นตายโง่
เนี่ยกูตาย
โอเคครับ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยราชาโจรสลัดหรือเหี้ยอะไร
อะไรอะ เหี้ยราชาสลัดโง่ไว้สัตว์อันนี้เนี่ยผมไม่ใช้ผมจะสอนวิธีนะสอนวิธีการ
ไหนไหนไหน
นะอันดับแรกนะครับคือเราต้องอธิบายก่อนนะครับว่าวิธีการใช้งานนะครับนั่นก็คือว่ากด R ใช่ป่ะในการเป็นการใช้ skill กด
ใช่อ่ะฮะ
R เพื่อเลือก skill และกด Z เพื่อใช้ skill ประมาณนี้ไอ้ skill ที่เป็น skill สีฟ้าคือ skill ulti เอาไว้ใช้เป็น
อ๋อ
skill ท่าอย่างเงี้ยโกมุโกมุโน
อ๋
เงี้ย
เชี่ย
อ
นี่ลองกด R ใช้ดูถ้าเกิดพร้อมแล้วครับก็เริ่มได้เลยครับมา
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรกูทำอะไรกู
ไฟพวกผมพี่โอ้ยจริงว่าอาสัน
อะไรกับกู
ทำอะไรมึงเนี่ย
มึงอะไรอ่ะ
ไอ้โรเจอร์ไอ้โง่
ทำอะไรได้เนี่ยเฮ้ยโอ้แย่แล้ว
ทำไมมันทำอะไรได้หรอวะ skill ไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่ต้องกดดีๆพี่ต้องกดดีๆกด R กดใช้ดีๆ
เออ
ตัวอาพี่กดไม่ได้
ได้ยินเสียงเขาดิ
จัดการพวกไม่มีเฮ้ยอ้าว
ไอ้เหี้ยกูตาย
มีคนตาย
เฮ้ยอะไรวะน่ะทำไมมันโหดจังอ่ะ
มาดิมาดิ มาดิ
โอ้โห
ทำไมตุกมันโง่เลยอะ
เฮ้ยมึงเลือกยัง
เออมันผลปีศาจมันเป็นกระจอกจังวะ
ไอ้เหี้ยผลปีศาจไม่ของเราเป็นคิสลูไงมันเลยกระจอกไง
โอ้
มันท่ามันไม่อัปเดตให้อ่ะ
โหนี่ราชาเขาสู้กันเหรอเนี่ย
อันนี้ปล่อยเขาราชาเขาสู้กันในน้ำ
ราชาเฮ้ยมันทำอะไรได้บ้างไหม
เอาเอา
ไอ้ยังเป็นแค่พ่อเลี้ยงอย่ามายุ่งกับกู
เอา
กูตีธรรมดาก็ได้
เออเอาดิเอาดิ
กูตีธรรมดาก็ได้
เออ เออเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
มึงว่าแค่พ่อเลี้ยงโง่
นี่แหละนี่แหละ
เออ
เอ
ไอ้เหี้ย
เอ
อมาเด้มาเด้
โอ้
อ
มาเด้
โห
เออมาเด้มาเด้
ยังไม่เจ็บกันเลยเหรอ
ทำอะไรได้อีกโอ้โห
เทวาสัน
โอ้โหอะไรวะน่ะเอ้ยตายเลยโอ้โห
เฮ้ยแต่ตาย
เฮ้ยเวอร์จัด
ตาย
เหี้ยเวอร์จัด
เจอเทวา
โอ้โห
อุ้ย
มาโอเคครับรอบนี้
มาอันนี้ซุ่มใหม่เหรอ
ตัวใหม่โอเคพี่เวฟกดก่อนเลยพี่เวฟชนะ
ไหนไหนไหน
กูได้มอโก้ปะเนี่ย
เอ้ยมอโก้ผลฟินิกซ์ต่อไปพี่เวฟกดเลยอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยฟูจิโทระ
เฮ้ยฟูจิโทระเออ
โอ้โห
ผลนี้ป่ะไอ้ทำกด
เอาแล้วเอาแล้ว
ปึ๊บ
ดิซันจิหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับผมไม่กดเลือกครับกดเลือกครับ
ซันจิ
เย็นครับใจเย็นครับ
มาแล้วมาแล้วเอ้ย
เฮ้ย
มึงได้อะไรอ่ะ
เหี้ย
อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ
ได้แหละ
ไอ้
โอ้โซโล
โอ้สโล
สโลไอ้
ย
เอาแล้วเอาแล้วอย่างนี้
เหี้ย ไอ้ดองนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดไอ้ดองโอเคถ้าเกิดพร้อมไปแล้วนะครับก็ถึงเวลาเริ่มได้เลยครับมา
อ้าว จอ
ไอ้เหี้ยมึงรู้จักเปล่าไอ้เหี้ยพี่เฟรมมึงเคยดูเพลงดาบราชมอน
กูไม่เป็นไรเล่นไม่เป็นไรโอ้ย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 เจ็บเจ็บ
จริง
อะไร
เจ็บเจ็บ
อะไรทำ
เออ
โอ้ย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 
คนควายเลย
กูไม่เป็นทำอะไรได้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเติมมากากพี่เฟรมไอ้โง่
อะไรอ่ะ
สโล เออไอ้สโล มันไม่เห็นเรียกอุกกาบาตมาได้เลยวะ
เอามันพี่ใช้ผิดหรือเปล่าใช้ไม่เป็นไง
โอ้โหโอ้โห
เออ
โอ้โห
มึงดูตัวฟินิกซ์ดิฟินิกซ์โคตรโง่เลย
ไม่ได้มันอยู่ไหนวะเนี่ย้
โอ
เอ้ย
โดนไหมเออไม่โดนเลยเหรอวะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยฟินิกนี่เนี่ยซ้ำเติมซ้ำเติม
เอ้ย
ซ้ำเติมฟินิกกัน ซ้ำเติมฟินิกกัน
หรือว่าพี่เฟรมกินผลผิดวะพี่เฟรมได้กินผลผิดช่างแม่งเลย
เออเฮ้ยโอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะ
เอาดีๆ เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
โอ้ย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 
เอ้ ย
แผลที่กลางหลังไปกับไอของนักดาบไปก็
เออ
เออ
นี่
เออเอ้ยตายเลย
จะตาย
ไปเลย
ยี่
โก้
อะไรอ่ะทำอะไรได้อ่ะอยาก skill เนี้ย
เอาไปดิ เอาไปดิ
เออ
ไอ้พี่เฟรมไม่ตายไปแล้ว
ยาฮู
ไอ้คุย
เลยโอ้โห
เอ้ยบ้าไปแล้วโอ้ย โอ้ยมันแรงมาก
ไอ้
เออ
เป็นไงบ้างวะ
ไอ้เหี้ยมองโก้มันกระจอก
มึงจะตายตอนไหนเนี่ย
ฮุบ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 
เกินไอ้มอน
ไอ้
เออ
ฮุบ
โมโก้มันโง่อะ
เฮ้ยสโลใกล้ตายแล้วทำสโลมันใกล้ตายแล้ว ไอ้ทำยังเลือดเต็มอยู่เลย
นี่นี่นี่
เหี้ย
ซันจิก็ชนะสินะ
ไอ้เหี้ยซันจิแม่งสึกชนะโซโลได้ไงวะเหี้ยเติมแบบนี่มารอบต่อไปครับคุณพร้อมสุ่มยังถ้าเกิดพร้อมสุ่มแล้วกดเลยครับเมื่อกี้
เออได้เลย
skill มันอยู่ตรงไหนวะน่ะ
เอออุ้ยมีฮอกโอ้โห เอาแล้วอย่างงี้
กู
อ่ะพี่กดตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอเด้งไอ้สัตว์
โอเด้งโอเด้งเหี้ยพี่เฟรมกดพี่เฟรมกด
เชี่ย ตัวนั้นคุบะ
ไอ้เหี้ยกูมา
คุบะ
อ่ะตาผมครับผมขอกดนะผมได้อะไรเนี่ยขอดูหน่อย
ตัวกู
เฮ้ยเหี้ยเฟรมดูกู
ได้เชี่ย
ได้แล้ววะ
กูอะอยู่ในประเทศที่มันปิดไงกูก็เลยไม่ได้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก
เอ้ย
เชี่ย
นี่อยากกูกันเคโดเข้า
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
ด้วย
เหี้ย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเออ
เอาล่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ ลองสู้ได้ครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ๊ย
เหี้ย
โอ้โหกูเข้ามากูจะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ดังดูจากเปล่า
อะไรวะล่ะ
ดีไง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออไม่ตายเออได้ยังไง
บัตรแดง
ทำอะไรได้ปะ
ได้ยังไงวะ
ใครตายบ้างโอ๊ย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 
นี่ อุ้ยโอเด้งโอเด้งมันตีโคตรแรงเลยโอเด้งมันตีโคตรแรงเลย
กูทำอะไรไม่ได้เลยกดอามันกดตัวไหนอะ
โอ้โห
เอออ้า
เหี้ยตายหมดเลยเหลือโอเด้ง
เฮ้ยทำไมมันโกงจังอ่ะเฮ้ย
เหี้ยกูอาคาอินุกูไม่โกงได้ไง
โอ้โห
เฮ้ยกูตายไปแล้ว
เหี้ยมันดูโอเด้ง
หนีลงน้ำอ่ะ
มึงมาดิไอ้สัตว์
เออกลับมา
มึงมาดิ
นี่ไปเลย
ว้า
เหี้ย
เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยกูตกน้ำกูตกน้ำกูลุกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกน้ำแล้วตกน้ำแล้ว
ไอ้ควาย
เรียบร้อยตาย
กูตกน้ำ
ไอ้พวกกินพลังผลปีศาจมึงมันโง่
ไอ้เหี้ยผมตกไปน้ำไม่ได
ทำอะไรได้เนี่ย้ เฮ้ยเนี่ยจมน้ำตาย
ตอนจมน้ำตาย
เนี่ยก็ใจเลย
มึงมันโง่
มาต่อไปครับต่อไปมาเลยไอ้ไทม์กดก่อนไหมเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้พี่เวฟกดก่อนพี่เวฟกดก่อนพี่เวฟชนะรอบที่3ครับ
ไหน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  มาเร็วมาเร็ว
อะไรอ่ะเฮ้ยอย่า
อุ้ย
เชี่ยกู
เพิ่งตี
อะไรอ่ะ
ได้อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยผลพระผลพระผลพระ
อุ้ย
หมดฟ้า
ไอ้พี่
เป็นไงบ้าง
เป็นไงอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อย่างเท่
แล้วดูตัวพี่ดิ
เหมือนคนใส่ชุดมัดคอตอะ
โคตรโง่เลยควาย
ยังมีเฟรมกว่านี้เฟรมกว่านี้
เฮ้ยอาจจะอึดก็ได้นะใครจะไปรู้
ยังมีคนนึง อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ไคโดไคโดไคโด
อะไรอ่ะ
ใช่หรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
ทำกดได้ทำกดได้ดีนะ
อะไรอ่ะผลน้ำแข็ง
ผลน้ำแข็งไอ้นั่นน่ะ
เอาโอคิงิเอาโอคิงิ
ตัวกูนั่นก็ตัวโคตรเก่งเลยว่ะเฮียโอเคครับ
เหรอ
เฮ้ยเดมอนได้อะไรอย่าเพิ่งดิ
ผมได้ดิผมได้ดิผมได้ดิ
คืออะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
แฟรงกี้
เฮ้ยเฮ้ยพี่เฟรมเปลี่ยนร่างว่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนร่าง
ฮิวดิฮิวทุกคนเลยฮิวทุกคนอ่ะ
ครึ่งมังกร
มาเริ่มได้
ก่อน ก็เป็นคนยักษ์
เฮียมึงดูโอ้ย เฮียมึงเอานี่ไปแฟรงกี้
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ย
เออเอาดีเอาดี
เออ
เฮีย
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยไอ้กระบอกโกโก้
นี่ผมสร้างลานน้ำแข็งให้ทุกคนเล่นแล้ว
นี่แหละโอ้โห โอ้ยไอ้เบมาเตะพี่ ล้มล้มล้มโอ้ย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 กระเด็น
อะไรอ่ะโอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยจะตุย
เออ
นี่ผลพาคุณพี่
เข้าบ้างไหมเนี่ย
เออ
อะไรทำ
โอ้ย
ยิงแบกเลย
ไอ้บอลอยู่ไหนวะโอ้ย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 
เฮ้ยอะไรวะ
แฟรงกี้บินไง
เฮ้ยจะตายแล้ว
ไปกิน
เฮ้ยทำมาแล้ว
เอาไปกินนี่แหละกระเด็น
โอ้
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ย
เออ
ตี
เฮ้ยกูจะตกน้ำ
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยผมสร้างลานน้ำแข็งให้แล้วนะ
อู้ อู้ย
เอ้ยกูต้องไผ่ตกน้ำกูต้องไผ่ตกน้ำไผ่ตกน้ำ
โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายแล้ว
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแม็กกี้แรงจังไวะไอ้สัตว์
โอ้ย
แฟรงกี้เลยโอ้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 ย
แบกกี้ โอ้ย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 ทำอะไร
เฮ้ยเนี่ยมึงโดนแฟรงกี้กู
อย่า อย่า
โอ้ย
อย่า
โดนฟาดไปกินอยู่ไหนวะเนี่ย
แม็กกี้มึงโหด
นี่แหละ
แล้วไม่มี skill
เกิน
นี่แหละแบกกี้
ไคโดเหรอ
ไอ้เหี้ย
แบบเมื่อกี้ไม่มี skill
เอ อ
เฮ้ยโหจัดเลยอ่ะ
ไอ้มันอยู่ไหนอะ
ตายแล้ว
อยู่ไหนอะ
กูตายไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้มันตายแล้ว
โอ้
เจ๊กระโดดก็โดด
นี่คือรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายแล้วก็พี่เวฟกดก่อนเลยพี่
พี่เฟรมพี่เฟรม
ไหนไหนไหน
เอ้ยพี่เวฟกดก่อนเลย
อ่ะพี่เหรอ
อะไร
นี่
เฮ้ย
อะไร
แน่เอ้ย
อันนี้ไม่อันนี้
อะไรวะเนี่ย
เหรอมันไม่มีชุดครับผมก็เลยใส่อันนี้ให้พี่เอาหนังส
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ือไปพี่กดกราฟ
เฮ้ยกราฟเลย
เชี่ย
อยู่ไหนวะเดี๋ยว no skill ก่อนปะกู
โอ้โห
กูได้
เอ้ย
เป็นแล้วมึงเลย
ใครเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูได้เอส
เอ๊ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยเอ็นแบบตะกี้เหรอ
เออ
เฮ้ยเอาผมได้ความมืดว่ะ
เฮ้ย หนวดดำ
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วอย่างงี้
ไม่กลับไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
พี่เฟรมพี่เฟรม
อืม
พี่เฟรมพี่เฟรมดูดิ
อะไรวะ
โคตรโง่เลยไม่ของพี่เฟรมอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเจ็บไอ้สัส
โอ้โหโหดโหดมากอะ
เดี๋ยวมึงตัวอะไรตัวอะไร
ขอเป็นทองหน่อยได้ไหมครับขอฮิวเลือดหน่อยได้ไหมครับ
อะ
ไม่มีอะไร
พี่เสก
ไอ้เหี้ยแม่งหมารับใช้รัฐบาล
พิเศษ
มาก็เป็นพี่เสกแล้วไอ้น้อง
พร้อมยัง
มาแล้ว
พร้อมแล้วอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อีฟเอส
เอ๊ะกูตายแล้วกูจะตาย
อ่ะ
เอ๊ะกูจะตายแล้วกูเลือดครึ่งหลอด
เฮ้ยโอ้ยโดนเตะ โดนเตะโดนเตะ
อะไรอ่ะ
เหี้ย
เออ
อุ้ยหนวดดำหนวดดำหนวดดำใช่ท่า
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอ็ดท่า
ว้า
โอ้ย
โอ้ยกูยังไม่ได้ใช้ความสามารถจ้าบเลย
หายไปเลย
เอ็ดก
ไอ้เหี้ยโดนดับไปโหดจังวะ
ราฟโคตรกากนี่
โอ้ย โอ้ยเจ็บจังวะเฮ้ย
เอ๊ะอะไรครับอะไรครับเอ๊ะ
ยังไม่ได้ใช้ความสามารถเลยกูตายแล้ว
เออนี่มาแล้ว อู
อะไรวะอะไรวะ
้
ไหนอ่ะอุ้ยเหี้ยโคตรโหด
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวสรุปใครจะชนะวะเนี่ย
แม่งโห
อุ้ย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 
ทำอะไรได้วะ
ตัวเสือกู ยังไม่ค่อยอลังการเลยไอ้เวฟอ่ะ
เออ
กูขอให้ทำมันใช้ท่านี้อีกแล้วไม่ชอบเลย
อุ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหมันตาย
ดูดมันเข้าไป
ไอ้ทีเดียวตายเลย
เอาแล้วแกกับฉัน เอ้ยเออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ดาวดนเตะ
เอ้ยเฮ้ย skill ไฟว่ะ
เอ๊ะ
เนี่ยอย่าง
นี่ไงเอาไปกินเอ้ยไม่โดน
เอ้ย skill ถ้าไม่ตาย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยมันจะโดนจะตายแล้วเนี่ยอ้าว
เอาตายก่อนซะแล้ว ตายแล้ว
พี่เฟรมมันใช้ท่าโคตรควายอ่ะพี่เฟรมมันไม่ยอมใช้ท่าเนี่ยท่าเนี่ยโคตรเท่อะยังไม่ใช้เนี่ย
กราบ เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ตายเลย
ไอ้โคตรแรง
ไอ้อีกสักรอบดิ
สักรอบหมอพี่เอาตัวอะไรอ่ะ
จะรอบอยู่
มันดีกูสงสารคนเพิ่งใช้ skill เป็น
กูไม่ได้เล่นเนี่ย
เอา
มาให้เขาเสพหน่อยเร็ว
แล้วก็หนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยแม่งมาเล่นทำเลยงู
skill ไม่เป็นโอเคครับพี่เว็บกดก่อนเลยอะไรอ่ะ
พี่เฟรมก่อนเลยอ่ะ
อะไรแดงๆอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วพี่เฟรมอ่ะ
แทงแทง
อะไรแดงๆอ่ะ
แชง
เชี่ย
ไหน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 
เฮ้ยกูอะไรอ่ะ
ไอ้นั่นไงไอ้อลิซาเบโลอ่ะไอ้ที่มันใช้หมัดแรงๆอ่ะ
ฮะ
อ๋อโอเค
โมจิโมจิโอ้โห
ไอ้คาตาคุริเหี้ยทำไมของกูเป็นตัวนี้อีกแล้ววะกูไม่ชอบเลยวะ
เอาว่ะ ตัวไหนวะตัวกูตัวไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เออคนบีบเยอะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ยีราฟ
เฮ้ยยีราฟแล้วเป็นร่างตื่นด้วยนะ
ไอ้ยีราฟตี
เออ
อย่างที่
โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับสำหรับรอบนี้รอบสุดท้ายจริงๆแล้วก็เริ่มได้ครับ
โอเคครับ
ของพี่เวฟมีท่าน่ะท่าต่อยทีเดียวโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ย
อย่าทำร้ายกู
ไอ้เหี้ยนี่ไป
โอ้ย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 
ไม่เชี่ยน้ำหมุนเลยตรงนั้นมันอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยบุญทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
กูแบบทำอะไรได้บ้างเลยวะ
ไอ้เหี้ย
เออ
ตายไปเลย
เฮ้ยโหยังโหดอ่ะแย่แล้ว
กูยังไม่ได้เล่นเลย
ตายตายเลย
ยังไม่ได้เล่นเลย
อะไรมึงทำอะไรไม่ได้มึงได้ไป วันนั้นแล้วมึงอ่ะ
เดี๋ยวตัดไม้กันตัดไม้กัน
เพื่อนตอบมาว่าตี
โอ้ยยังโกงเลย
ไอ้ก็โดนเลย
เฮ้ย
โหดดูชัด
ยาวอ่ะ
แล้ว
เพื่อใส่เสื้อ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรงเลยยังไม่ได้เล่นเลยกูตายแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ